สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณ ปันศรีนุ่นเลขที่ สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Oraya Sakulpreecharak เลขที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเมย์มินเลขที่ สิบห้าค่ะ
ในอดีตทางภาคเหนือเคยเป็นอาณาจักรล้านนาที่รุ่งเรืองมาก่อน โดยเป็นอาณาจักรที่มีคนหลากหลายเชื้อชาติอาศัยอยู่ จึงมีการผสมผสานวัฒนธรรมที่หลากหลาย รวมถึงวัฒนธรรมด้านอาหารด้วย ถือเป็นอาหารที่มีเอกลักษณ์ด้านรสชาติ คือมีรสอ่อน เผ็ด เค็ม เปรี้ยว แต่ไม่หวาน เนื่องจากอาหารพื้นบ้านล้านนาส่วนใหญ่จะไม่นิยมใส่น้ำตาล ส่วนมากจะแทนที่ด้วยความหวานจากผักและปลา ดังนั้นน้ำพริกหนุ่มก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของอาหารทางภาคเหนือออกมาได้เป็นอย่างดี นอกจากน้ำพริกหนุ่มนั้นยังอร่อยแล้วและยังมีประโยชน์อีกด้วย เนื่องจากน้ำพริกหนุ่มมีส่วนประกอบของแอนตี้ออกซิแดนท์และแอนตี้เอเจนต์
ส่วนผสมนะคะ มีพริกหนุ่ม กระเทียม หอมแดง เกลือป่น และพริกชี้ฟ้า เครื่องเคียงนะคะ มีแคบหมู ถั่วฝักยาว ไข่ต้ม แตงกวา แครอท และข้าวโพดอ่อน
นำกระเทียมสิบกลีบ หอมแดงเก้าถึงสิบหัว มาคั่วให้ส่งกลิ่นหอม คั่วไปเรื่อยๆจนเปลี่ยนสี จากนั้นก็นำไปพักไว้ก่อน นำพริกหนุ่มสิบห้าเม็ดไปย่าง ย่างพริกหนุ่มไปเรื่อยๆ คอยพลิกพริกหนุ่มไปมา ย่างไปเรื่อยๆจนสุก ย่างจนพริกหนุ่มสุกได้ที่ กระเทียมสิบกลีบ หอมแดงเก้าถึงสิบหัว เกลือหนึ่งช้อนชา ปอกเปลือกพริกหนุ่ม ปอกเปลือกทั้งหมด ค่อยๆปอกไปเรื่อยๆจนหมด โขลกส่วนผสมทั้งหมด โขลกส่วนผสมไปเรื่อยๆจนแหลก นำไข่ไก่สองฟองไปต้มให้สุก